เออเรื่องนี้ครูอยากพูดเรื่องหนึ่งมากเลยเรื่องคำว่า passion อะเคยมีบางคนบอกว่า เออก็รู้นะว่าอยากทำอะไรแต่ทำไมมันไม่ทำสักทีอย่างเงี้ย
อืม
คุณไม่ได้อยากจริง ถ้าคุณอยากจริงคุณจะทำ
อืม
คุณไม่ได้อยากจริง คือเมื่อคนมันอยากจริงๆมันจะทำแต่ตอนนี้หลายคนอ่ะก็อยากทำมันดูเป็น good idea เออถ้าทำอันนี้ก็น่าจะดีนะฉันมี passion อยากร้องเพลงคุณแค่อยากแต่คุณไม่ได้มี passion ถ้ามี passion คือมันวัดยังไงหนึ่ง คุณ อยากที่จะทำมันก่อนมันจะเริ่มจาก step อย่างนี้นะกว่าจะไปเจอคำว่า passion นะคุณจะอยากทำมัน แล้วคุณจะไปทดลองทำมันคุณจะอยากทำมันคุณจะซ้อมมันอยู่ที่บ้านคุณจะแบบใคร่ครวญถึงมันอ่ะอ่าเนี่ยเขาเรียกฉันทะฉันทะแล้ววิริยะกับตัวเองแล้วมันจิตตะมันจะโฟกัสอยู่กับเรื่องนั้น
อืม
จากนั้นคุณจะเริ่มหาช่องทางในการที่ได้ไปทำมันเช่นไปเรียนเรื่องนั้นเพิ่มได้ไปฝึกพอคุณไปเรียนเรียนเสร็จปุ๊บคุณลองเอาไปทำแล้วคุณเห็นว่าคุณทำได้แล้วมันเป็นประโยชน์กับใครบางคน ตรงนี้มันจะทำให้คุณยังไงคุณก็ต้องทำ เข้าใจป่ะ
ทั้งหมดก้อนนี้คือ passion
ทั้งหมดกว่าจะมาถึงคำว่าเนี่ย passion อย่างแท้จริง
อืม